สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กันในช่อง Bimboo Diary นะคะ วันนี้หนูก็ จะมาสอนเล่นรูบิค 2x2x3 นะคะ หรือว่ารูบิคคอนโดนะคะ ในคลิปนี้หนูจะขอเรียกว่ารูบิคคอนโดนะคะ อันนี้เลยรูบิคคอนโด นี้นะคะหนูก็ซื้อมาในราคา 150 บาทนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 แบบนะคะ มี เป็นผิวด้านแล้วก็เป็นสติกเกอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวหนูขอ สลับแป๊บหนึ่งนะคะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ก็คือเราจะต้องทำ ตรงนี้ค่ะ ทำขาวนะคะทำตรงนี้เป็นสีขาวแล้วก็ฝั่งนี้ให้เป็นสีเหลืองนะคะ ตรงนี้นะคะก็หมุนให้ตรงกันนะคะ แล้วก็ปัด ฝั่งไหนก็ได้นะคะ หนูเลือกฝั่งสีเหลืองนะคะ แล้วก็ปัดไปทางซ้าย1ครั้งนะคะ แล้วก็ หมุนด้านข้างขึ้นนะคะ ทีนี้เราก็จะได้สีเหลืองที่มันเป็น แถวหนึ่งนะคะ แล้วก็สีขาวแถวหนึ่ง ข้างล่างก็จะ เป็นสีเหลืองกับสีขาวแถวหนึ่งนะคะ แล้วก็จะต้อง หมุนสีขาวไปให้ สีขาวนะคะ ไปให้ตรงกับสีเหลืองที่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็หมุนให้ตรงกันแบบนี้นะคะ ตรงแล้ว ทีนี้เราก็หมุน ตรงสีเหลืองนะคะ แล้วเราก็จะทำสีขาวเต็มนะคะ สีเหลืองก็จะเต็มเหมือนกันนะคะ ไปขั้นตอนที่2กันเลยค่ะ พอเราทำสีขาวกับสีเหลืองได้แล้วนะคะ เราก็จะทำ แถวแรกตรงนี้นะคะ ให้มันเป็นสีแบบสีเนี้ยนะคะ ที่มันจะเป็นสีแดง แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเขียว2อันอะไรแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยค่ะ สูตรก็จะยาวนิดนึงนะคะ หนูก็จะขึ้น สูตรไว้ให้ตรง มุมขวาบนนะคะ ก็แคปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ แล้วก็หมุนหาหน้าที่มันเต็มแล้วนะคะอย่างเช่นหน้านี้นะคะ เต็มแล้วแล้วก็หมุนให้มันอยู่ด้านซ้ายมือของเรานะคะ ซ้ายมือด้านนี้ แล้วทีนี้เราก็จะ ทำตามสูตรนี้เลยนะคะ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาขึ้น บนขวา ขวาขึ้น หมุนหน้าไปทางไหนก็ได้นะคะ มันเหมือนกันนะคะ บนขวา หมุนหน้า บน ซ้าย หมุนหน้า ทีนี้นะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะ ได้แถวหนึ่ง แล้วนะคะ ทุกหน้าเลยเห็นไหมคะ แล้วก็ทำด้านล่างเหมือนกันเลยนะคะ นี่เราก็มองหาตรงนี้นะคะ มองหา ตรงที่มันเป็นแถวหนึ่งอะค่ะ แถวที่เต็มแล้วนะคะ แล้วเราก็ใช้สูตรเดิมเลยค่ะ เอาแถวที่เต็มแล้วไว้ด้าน ซ้ายมือของเรานะคะ แล้วก็ใช้สูตรเดิมเลยค่ะ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาขึ้น บนขวา ขวาขึ้น หมุนหน้า บน ขวา หมุนหน้า บนซ้าย หมุนหน้า ทีนี้ ด้านบนและด้านล่างก็จะมีสี ทุกหน้าแล้วนะคะ ก็เสร็จขั้นตอนที่2แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนที่3กันเลยค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ เราก็จะหมุน เราก็จะมองตรงนี้นะคะ สมมติหนูเลือกหน้านี้นะคะ ตรงนี้เป็นสีแดงกับสีส้ม เราก็เลือกว่าเราอยากทำหน้านี้ให้เป็นสีอะไรนะคะ หนูเลือกสีแดง แล้วหนูก็หาด้านข้างที่เป็นสีแดงนะคะหนูเจอแล้วสีแดง หนูก็หมุนไปหานี่ค่ะ แล้วเราก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าตรงกลางอ่ะ จะ สีไม่เหมือนกันนะคะ เราก็จะทำตามสูตรนี้เลยนะคะ แล้วก็มันจะมี2กรณีนะคะ กรณีที่ เนี่ยทุกหน้าจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะมี2หน้าที่เต็มแล้วนะคะ แล้วก็อีก2หน้าที่มันยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ เราก็ใช้สูตรเดียวกันเลยค่ะ ก็คือ เอาจุดที่มัน เอาสีที่ มันไม่เหมือนกับสีรอบๆอ่ะขึ้นนะคะ ไว้ด้านบน แล้วเราก็ ทำตามสูตรนี้เลยนะคะเดี๋ยวหนูจะขึ้นสูตรไว้ที่มุมขวาบนตรงนี้เลยนะคะ ก็แคปได้เหมือนเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจาก ขวาขึ้น ขวาขึ้น บนขวา ขวาขึ้น ขวาขึ้น บนขวา ขวาขึ้น ขวาขึ้น บนขวา ถ้ามันยังไม่ได้นะคะ เราก็เปลี่ยนหน้านะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เอาสีที่มันไม่เหมือนกับสีรอบๆ ขึ้นไว้ข้างบนนะคะ แล้วเราก็ทำตามสูตรเดิมเลยค่ะ ขวาขึ้น ขวาขึ้น บนขวา ขวาขึ้น ขวาขึ้น บนขวา ขวาขึ้น ขวาขึ้น บนขวา ทีนี้หน้าสีน้ำเงินก็จะเต็มแล้วนะคะ แล้วก็หน้าสีเขียวที่อยู่ตรงข้ามด้วยนะคะ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่นะคะ ก็เอา สีตรงกลางที่มันไม่เหมือนกับสีรอบๆหันไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็ ขวาขึ้น ขวาขึ้น บนขวา ขวาขึ้น ขวาขึ้น บนขวา ขวาขึ้น ขวาขึ้น บนขวา แค่นี้เราก็จะทำเสร็จแล้วนะคะ นี่ง่ายมากเลยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นรูบิกนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย